ครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมทีนี้เรามาคุยกันประเด็นต่อมาอายะที่สิบครับผม ซายัซซักกะรุมัยยักชา ซายัซซักกะรุมัยยักชาเมื่อกี้ครับที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับในส่วนของอายะที่เก้าเนี่ยเราบอกว่าอายะนี้แปลได้สองอย่างฟะซักกิรอินนะฟะอะติซิกรอแปลแบบแรกก็คือจงตักเตือนกันเถิดหากการตักเตือนนั้น มันยังประโยชน์ ถ้าแปลในความหมายนี้ก็แปลว่าในเรื่องของการเรียงลำดับสำคัญเนี่ย อ้างอิงด้วยกับอายะกุรอานอีกหลายๆบทแล้วก็เริ่มด้วยกับมุสลิมผู้ศรัทธาต้องมาเป็นอันดับแรกหลังจากนั้นก็ลดหลั่นลงมาหลังจากนั้นก็ลดหลั่นลงมา ถ้าแปลแบบที่สองล่ะฟะซักกิรอินนะฟะอะติซิกรอจะแปลว่าจงตักเตือนกันเถิดเพราะแน่นอนเนี่ยการตักเตือนมันยังประโยชน์แน่นอน แปลได้ทั้งคู่ แปลได้ทั้งคู่ความหมายได้ทั้งสองความหมายซึ่งไม่ว่าจะแปลยังไงก็ตามมันได้ประโยชน์หมดเลย เพราะถ้าเกิดเราแปลว่าเตือนไปเถิดยังไงมันก็ยังประโยชน์ อย่างน้อยที่สุดมันก็ยังประโยชน์กับตัวเราเองถูกไหมครับ เหมือนกับในที่พระเรากล่าวในกุรอานครับ กลุ่มชนที่มีคนทำความชั่ว แล้วก็มีคนทำความดีที่เงียบ กับคนทำความดีที่ลุกมาเตือน มีสามกลุ่มในกลุ่มใหญ่นี้ มีกลุ่มอะไรบ้างนะครับส่วนใหญ่เนี่ยทำความชั่ว มีกลุ่มทำความดีกลุ่มนึงเนี่ยแต่เขาทำแค่ตัวเองเงียบๆไม่ได้พูดไม่ได้เตือนไม่ได้เตือนสติอะไรกลุ่มใหญ่ เป็นกลุ่มที่ดีเช่นเดียวกันกลุ่มที่สามเป็นกลุ่มคนที่ดีที่ลุกขึ้นมาเตือนบอกให้รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด กลุ่มที่สองกับกลุ่มที่สามเนี่ยมาคุยกัน คนดีที่เงียบเนี่ยมาคุยกับคนดีที่เตือน คนดีที่เงียบบอกว่าไงครับลิมาตะอิดูนะเก้ามัน จะไปเตือนมันทำไมเนี่ยกลุ่มชนเนี่ยถ้าอัลลอฮ์ต้องการเดี๋ยวอัลลอฮ์ก็ลงโทษเขาเองแหละมันชั่วขนาดนี้ให้อัลลอฮ์จัดการมันเลย กลุ่มคนดีที่ตักเตือนผู้อื่นเขาบอกว่ายังไงพี่น้อง กลุ่มคนดีที่ตักเตือนผู้อื่นเขาให้เหตุผลว่ามาอาซิรอตันอีลาร็อบบิกุม อย่างน้อยที่สุดมันจะได้เป็นเหตุผล ต่อหน้า อัลลอฮ์ไง เพราะถ้าถึงเวลาถ้าพวกเราถามเนี่ยคนชั่วกลุ่มเนี่ยเขาไม่มีใครไปสอนเขาเลยทำไมคุณรู้ทำไมคุณไม่สอนเราจะได้บอกกับอัลลอฮ์ด้วยว่ายาอัลลอฮ์ฉันสอนแล้วแต่เขาไม่รับ เพราะฉะนั้นถ้าแปลแบบที่สองครับจงตักเตือนกันเถิดมันยังประโยชน์แน่นอนอย่างน้อยมันมันยังประโยชน์กับตัวเราและคนเตือน อย่างน้อยเราได้สติ แล้วเราก็มีเหตุผลไปบอกกับพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยว่าเราเตือนแล้ว แล้วใครจะไปรู้ล่ะครับเขาอาจจะได้ประโยชน์ บางครั้งเนี่ยเราอาจจะคิดว่าพูดไปมันก็ไม่มีประโยชน์บางคนก็บอกฉันพูดมาเป็นสิบปีฉันไม่อยากพูดแล้วพี่น้องใครจะไปรู้ล่ะว่าปีที่สิบเอ็ดเนี่ยเขาอาจจะได้รับฮิดายะห์ก็ได้ หรือใครจะไปรู้กลุ่มชนที่เราคิดว่าเขาไม่มีทางได้ทางนำเขาอาจจะได้ทางนำ เหมือนกับท่านอุมัรครับซอฮาบะห์คิดมีใครบ้างล่ะที่จะเชื่อว่าท่านอุมัรเนี่ยจะเข้ารับอิสลาม ในยุคนั้นนี่แทบไม่มีใครคิดออกเลยไม่มีใครเชื่อเลยบางคนถึงขั้นบอกว่าให้สุนัขเข้ารับอิสลามมันยังจะเป็นไปได้มากกว่า ขนาดนี้เลยคือเขามองว่าหัวเด็ดตีนขาดท่านอุมัรไม่มีทางเข้ารับอิสลาม แล้วเป็นยังไงล่ะอัลลอฮ์ให้ฮิดายะห์ จากคนที่ชั่วมากๆเลยเลวร้ายมากๆทำความผิดมากๆพวกเราให้เป็นคนที่ดีสุดๆอย่างท่านอุมัรเนี่ยจากคนที่เป็นศัตรูเลยจะฆ่า อยากจะสังหารท่านนบีเนี่ย เขารับอิสลามเป็นคนที่ดี เช่นเดียวกันกับหลายๆเคสครับที่เราว่าเนี่ยมันไม่น่าจะเชื่อมันไม่น่าจะฟัง ผมเชื่อว่าพี่น้องหลายๆท่านน่าจะเคยเจอมาแล้ว คนที่เราคิดว่าเขาไม่น่าจะได้ประโยชน์แต่นั้นได้ประโยชน์ อย่างบางทีครับลูกศิษย์ลูกหามาคุยกับผมเนี่ยอาจารย์เนี่ยช่วงที่ผมเรียนเนี่ยนะ บางทีที่ผมเรียนผมก็กลับไปคุยกับคนที่บ้านนะทำนี่แล้วก็ไปคุยกับภรรยา ก็คุยกันพ่อคุยกับแม่ ลูกนั่งเล่นมือถือเล่นอะไรก็ไม่รู้แหละครับผม แล้วถึงเวลาพอพ่อแม่คุยกันช่วงหนึ่งลูกถามขึ้นมาพ่อทำไมมันอย่างนั้นพ่อทำไมมันอย่างนี้คือคนเป็นพ่อบอกไม่คิดไม่ถึงว่าลูกเนี่ยจะฟัง แล้วคิดไม่ถึงว่าลูกจะเข้าใจแล้วคิดไม่ถึงว่าลูกจะได้ประโยชน์ฟะซักเกียบอินนาฟะติซิกรอเตือนกันเถิดมันเป็นประโยชน์แน่นอน บางคนบอกฉันปากเปียกปากแฉะฉันเหนื่อยพี่น้องดุนยาดุนยาดุนยาพวกเราบอกว่าไงยังไงมันก็ต้องเหนื่อย พี่น้องจะทิ้งการเป็นมุสลิมพี่น้องจะไม่เหนื่อยนะมันก็ต้องเหนื่อยอยู่ดี คือเราจะเป็นมุสลิมเราก็เหนื่อยเราจะเป็นกาเฟรเราก็เหนื่อยเพราะมันคือดุนยาไง พวกเราบอกในเมื่อคุณถูกสร้างมาให้เหนื่อยคุณก็เหนื่อยไปเลยสิ ทำใจไปเลยรู้ว่ามันต้องเหนื่อยคุณก็เหนื่อยไปเลย แล้วก็เหนื่อยให้มันคุ้มไม่ใช่เหนื่อยแบบไม่คุ้มเหนื่อยแบบไม่คุ้มคือเหนื่อยแล้วมันจบแค่ดุนยาโลกหน้าก็ อามิลาตุนนาซิบะที่เราคุยกันไปนะครับในซูเราะห์กอชียะห์พี่น้องจำได้ใช่ไหม ตากตำเหน็ดเหนื่อยแสนเข็ญในดุนยาโลกหน้าไม่ได้อะไรเลย เพราะฉะนั้นอย่าเหนื่อยแบบนั้นสิเราก็ต้องเหนื่อยแบบให้ได้ประโยชน์ เหนื่อยไม่จะเหนื่อยเหนื่อยไปเลยพูดไปเถิดเตือนไปเถิดตักเตือนกันใช้รูปแบบที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้บางทีคนที่ได้ประโยชน์อาจจะเป็นคนที่เราเกินคิดก็ได้เกินจินตนาการก็ได้ พยายามเป็นหน้าที่ของเราฮิดายะห์เป็นหน้าที่ของพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นครับซะยัซซักกะรุมัยยักชา ซะยัซซักกะรุมัยยักชาผู้ที่เกรงกลัวพวกอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาน่ะเดี๋ยวเขาจะคิดออกเอง เพราะเราไม่รู้เราไม่มีทางรู้จริงๆเลยพี่น้อง บางทีคนบางคนอาจจะโกนเขาคนบางคนอาจจะกินเหล้าคนบางคนอาจจะ ยุ่งเกี่ยวกับดอกเบี้ยคนบางคนอาจจะทำซีนาคนบางคนอาจจะเป็นคนชั่วคนบางคนกราบไหว้จะไปทำความชั่วอะไรสารพัดในชีวิตอาจจะเคยฆ่าคนด้วยซ้ำ ซะยัซซักกะรุมัยยักชาเราไม่มีทางรู้ได้เลยว่าบางทีเนี่ยในหัวใจของเขาเนี่ยอาจจะมีอีหม่านที่มากกว่าพวกเราก็ได้ บางทีเมื่อเขาได้รับการตักเตือนเขาได้รับฮิดายะห์เขาอาจจะเป็นคนที่ดีกว่าเรามากมายมหาศาลก็ได้อย่าด่วนตัดสินคนเพราะอินนามัลอามาลูบิลคอวาตีม ผลเนี่ยต้องไปวัดกันที่ตอนจบ ตอนเนี้ยเราอาจจะเห็นบางคนเนี่ยมันชั่วไอ้นี่มันเลวไอ้นี่มันนินทามันใส่ร้ายมันว่าร้ายมันชั่วสารพัด ฟะซักเกียรพี่น้อง เพราะถ้าเกิดในหัวใจของเขาเนี่ยยังมีเศษเสี้ยวของความยำเกรงยังมีเศษเสี้ยวของความเกรงกลัวต่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เขาอาจจะได้ประโยชน์ เขาอาจจะได้ประโยชน์แล้วเราก็ไม่รู้แล้วถ้าเราเป็นเหตุให้เขาได้ประโยชน์เนี่ยพี่น้อง ซุบฮานัลลอฮ์มันก็จะเป็นความดีกลับมาหาเรามากมายมหาศาลเท่าไหร่ไม่มีใครรู้ เพราะฉะนั้นพวกเราบอกครับในการเตือนยังไงมันต้องมีคนได้ประโยชน์แล้วคนที่ได้ประโยชน์นั้นจะเป็นคนดีแน่นอนเพราะฉะนั้นทำไมเราถึงจะไม่เตือนกันถูกไหมครับ พอเรากล่าวว่าไงนะอีกครั้งหนึ่งซะยัซกะรุมยักชาผู้ที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์นั้นเขาจะคิดได้ใครคือคนที่มีความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์พี่น้องจำได้ไหมครับว่าในเรื่องของคำว่ากลัวเกรงเนี่ย ในกุรอานเนี่ย มันมีเวลาของมัน ความกลัวเกรงเนี่ยนะมีเวลาที่จะเป็นประโยชน์กับเวลาที่มันจะไม่เป็นประโยชน์ หมายความว่าไงครับ เวลาที่ไม่เป็นประโยชน์คือไปกลัวตอนที่มันไม่มีประโยชน์ที่จะกลัว มันโดนบังคับให้กลัวโดยอัตโนมัติโลกหน้า พระเราบอกว่าไงครับโลกหน้าเนี่ยกลับไปสุเราะห์กอชีอะห์ บูจูเยาไมซินคอชีอะห์ที่พระเรากล่าว ในวันนั้นหลายใบหน้าจะมีความหวาดกลัว ถามว่ากลัวตอนนั้นยังประโยชน์อะไรไหมครับไม่ยังประโยชน์แล้วได้ใครกลัวมันโดนบังคับให้กลัวยังไงมันก็ต้องกลัวแล้วมันต้องกลัวด้วยเพราะมันไม่ได้ทำอะไรเพื่ออาคิเราะห์เลย มันต้องกลัวยังไงก็ต้องกลัว เพราะฉะนั้นความกลัวเนี่ยมันมีเวลาของมันอยู่ เวลาที่เป็นประโยชน์กับเวลาที่ไม่เป็นประโยชน์ ถ้าเราจะรอเราจะทำตัวแบบ สบายเป็นมุสลิมแบบหลั่นล้านะอยากจะละหมาดก็ละหมาดเหนื่อยขี้เกียจก็ไม่ละหมาด หรืออยากอวดก็อวดอยากทำความชั่วก็ทำเดี๋ยวรอเตาบ้าทีหลังถ้าเราจะเป็นมุสลิมหลั่นล้าอะไรประมาณเนี่ย ถึงเวลาระวังให้ดีโลกหน้านะเราจะต้องกลัวแบบกลัวแบบสยดสยองกลัวกว่าที่ผู้ศรัทธากลัว เพราะผู้ศรัทธาเขากลัวตั้งแต่ดุนยาแล้ว พอเขากลัวแล้วตั้งแต่ดุนยาเขากลัวการลงโทษของพวกตั้งแต่ดุนยาเขาทำยังไงครับเขาก็ ละหมาดเขาจะขี้เกียจไม่ได้นะ โลกหน้าน่ากลัว ขี้เกียจฉันก็ต้องละหมาดเขาจะโกหกไม่ได้ฉันโกหกไม่ได้เขาจะทิ้งอามานะไม่ได้ฉันทิ้งอามานะไม่ได้เขาจะอยู่ยังไงเขาก็จะกลัวอัลเลาะห์ตลอดเวลานี่คือคนที่กลัวในเวลาที่ควรจะกลัว คนประเภทนี้แหละครับพอเขาได้รับการเตือนบางทีเขาลืมคิดไง ผมว่าทุกคนแหละครับทุกคนน่าจะเคยผ่านมาแล้วบางทีเราไม่ทันคิดบางทีเราเจอบททดสอบอะไรสักอย่างไม่ทันคิดพอมีคนเตือนปุ๊บเออใช่กลัวอัลลอฮ์แล้ว เฮ้ยมันต้องไปทำอย่างนี้สิเราต้องไม่เป็นแบบนี้สิเราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองสินี่คือเราได้รับประโยชน์เรากลัวในเวลาที่มันยังเป็นประโยชน์ให้กับเรา แล้วก็พี่น้องอย่าลืมนะ ถ้าใครไม่ยอมกลัวอัลลอฮ์ตั้งแต่ดุนยาโลกหน้าจะได้กลัวเป็นทวีคูณเพราะสิ่งที่รอเขาอยู่นั้นมันจะทำให้เขากลัวโดยอัตโนมัติ เพราะฉะนั้นถ้าถามครับใครล่ะที่จะกลัวอัลลอฮ์มากที่สุดเพราะอัลลอฮ์กล่าวไว้ชัดเจนอินนามายักชัลลอฮุเอาครับอินนามายักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิอัลอุลามาอู แน่นอนคนที่จะกลัวพระอัลลอฮ์มากที่สุดก็ต้องเป็นคนที่รู้จักพระองค์มากที่สุด ต้องเป็นอุลามะผู้รู้ที่แท้จริง พี่น้องต้องเนี่ย สำคัญนะพี่น้อง คำว่าผู้รู้เนี่ยใครก็พูดได้ ถูกไหมครับผมอาจจะบอกกับพี่น้องว่าเนี่ยผมเป็นผู้รู้นะฉันเป็นผู้รู้นะฉันเรียนจบนั่นมาฉันเรียนจบนี่มาฉันสอนมาจำนวนเท่านั้นจำนวนเท่านี้ปี มีคนเข้ารับอิสลามเท่านั้นเท่านี้ใครก็พูดได้ผมก็พูดได้พี่น้องก็พูดได้อาจารย์ทุกคนในโลกนี้พูดได้หมด แต่ว่าผู้รู้จริงๆคือใคร ผู้รู้จริงๆคือใคร ผู้รู้ที่แท้จริงอ่ะพี่น้องบอกไว้ก่อนผมไม่ใช่ ผู้รู้ที่แท้จริงนั้นคือคนที่เขามีความรู้ ที่มันยังประโยชน์กับตัวเขานี่แหละคือผู้รู้ เพราะฉะนั้นแค่มีความรู้เฉยๆเนี่ย ยังไม่เรียกว่าเป็นผู้รู้ แค่สอนคนเฉยๆเนี่ยยังไม่เรียกว่าเป็นผู้รู้ ต้องมีความรู้ ต้องทำได้ในสิ่งที่เขารู้ แล้วก็ต้องสอนผู้อื่นในสิ่งที่เขารู้ แล้วก็ต้องอดทนด้วยกับสิ่งที่เขารู้ อันนี้แหละที่เราจะเรียกว่าเป็นผู้รู้ ที่เราจะเรียกว่าเป็นอุลามะ เพราะฉะนั้นพวกเราบอกไงครับผู้ที่จะกลัวอัลลอฮ์มากที่สุดคือผู้รู้ซึ่งเราจะพบว่าบางทีคนทำงานศาสนาเนี่ยอาจจะเหมือนว่ากลัวอัลลอฮ์แต่จริงๆเขาไม่ได้กลัวอัลลอฮ์ บางคนยังยุ่งกับเรื่องของ เศษเงินเอาพูดกันตรงๆอ่ะผมไม่ระบุอะไรทั้งสิ้นแต่ก็หมายถึงว่าพวกเศษเงินพวกเงินทองบางคนก็หาเหตุผลให้มันฮาลาลสำหรับตัวเอง มีไหมมี หรือบางคนเนี่ยก็ด่าคนอื่นโจมตีคนอื่นแต่ครอบครัวตัวเองไม่เคยดูดำดูดีไม่เคยสนใจเลย บางคนเนี่ยทำผิดร้อยอย่างเห็นคนอื่นทำผิดหนึ่งอย่างด่าเขาจะเป็นจะตายแต่ที่ตัวเองผิดร้อยอย่างไม่เคยมองเห็น บางคนพูดกับกอกต่อหน้าผู้คน ตอนหนึ่งพูดอย่างหนึ่งอีกตอนหนึ่งไปพูดอีกอย่างหนึ่งคนกับกอกเนี่ยมุนาฟิกอัลเลาะห์บอกไงครับอินัลมุนาฟิกีนะฟิดดัรกิลอัสฟาริมินันนาร์ผู้กับกอกนั้นจะต้องอยู่ในนรกชั้นต่ำที่สุดแต่ก็ยังถูกเรียกว่าเป็นครูบาอาจารย์อยู่มีไหมในสังคมก็มี เพราะนั้นครับอินนามายักชัลลอฮะมินอิบาดิฮิลอุลามะคนที่จะเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง ต้องเป็นผู้ที่รู้จริงเพราะฉะนั้นถ้าตรงข้ามครับ คนโง่จะไม่มีทางกลัวอัลลอฮ์ นี่คือความจริงพี่น้อง คือทำไมต้องกลัวอัลลอฮ์เพราะเขาไม่รู้จักไงคือคนเราพอไม่รู้จักปุ๊บก็ไม่รู้ทำไมต้องกลัว เหมือนกับเด็กเล็กๆกับพี่น้องเวลาเห็นไฟบางทีเขาก็ไม่รู้มันร้อน เขาไม่รู้จักเขาก็เลยไม่กลัวไฟไง แต่พอเป็นผู้ใหญ่ผู้บอกไฟร้อนขนาดนี้อันตรายนะลูกต้องเอาลูกออกมาเพราะเรารู้เราเลยกลัว เพราะฉะนั้นคนที่ไม่รู้เขาไม่กลัวธรรมชาติครับพี่น้องเพราะฉะนั้นคนโง่นะพี่น้องก็มีหลายประเภทนะครับ คนบางคนที่ต่อจะเตือนเข้าไปเป็นร้อยร้อยปีพันพันเรื่องเป็นหมื่นเรื่องแสนเรื่องล้านเรื่องเขาก็ไม่รับ แบบอบูญะฮัลแบบอบูละฮับ พวกเราประทานเนี้ยกุรอานมา ตรงๆแล้วก็ยังคิดไม่ได้ เหมือนอิบลิสก็ยังคิดไม่ได้ เพราะฉะนั้นครับเราพูดได้เลยครับว่าไงครับไม่มีใครยิ่งใหญ่เกินกว่าที่เราจะเตือนไม่ได้ไม่มีเลยพี่น้องไม่มีเลยจริงๆคนทุกคนเตือนได้หมดยิ่งเป็นคนที่กลัวอัลลอฮ์เท่าไหร่เขายิ่งได้ประโยชน์จากการเตือนเท่านั้น เขาจะไม่บอกว่าพี่น้อง มันเป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกนะพี่น้อง มันเป็นเรื่องตลกที่ขำไม่ออกซึ่งมันเป็นธรรมชาติที่เราพบได้แทบจะทุกวงการ ตลกที่ขำไม่ออกคืออะไรครับเวลาที่มีการด่าว่าใครสักคนเนี่ย คู่ที่กำลังคุยกันอยู่จะทำตัวเหมือนกับว่าเขานั้นไม่เกี่ยว หมายความว่ายังไงสมมุตินะสมมุติถ้าเกิดมีครูสองคนมานั่งคุยกันเอาครูสองคนไม่ได้เจาะจงว่าครูศาสนานะครูทั่วไปเนี่ย ถ้ามีครูสองคนมานั่งคุยกันแล้วมานั่งด่าครู มานั่งด่าว่าไงครับเออครูปัจจุบันนี่มันขี้เกียจนะครูปัจจุบันมันอย่างนั้นนะครูปัจจุบันมันอย่างนี้นะ ทั้งๆที่คนพูดก็เป็นครูโดยอัตโนมัติก็คือสองคนนี้จะคิดว่าเขาเหนือกว่าคนอื่น นี่คือธรรมชาติที่น่ากลัว เช่นเดียวกันคนทำงานศาสนาหลายครั้งที่พอเรานินทาด่าคนอื่นด่ากลุ่มอื่นที่มันไม่ได้อยู่กลุ่มเราเนี่ยคือไม่ได้อยู่กลุ่มเราเนี่ยไม่ใช่สุนนะสักคนหลายกลุ่มคิดแบบนี้ พอเราไปด่ากลุ่มอื่น เราก็หลงยกตัวเองว่าเออฉันถูกเพราะฉันด่ามันได้ฉันเป็นคนดีเพราะฉันด่ามันได้มันชั่วฉันก็เลยต้องด่ามัน คนประเภทนี้มีประโยชน์ไหมถ้าไปเตือน วัลลอฮุอาลัม ถ้าเตือนแล้วไม่ได้ประโยชน์ก็ขอให้รู้เลยครับว่าไม่ใช่คนโง่ก็เป็นมุนาฟิกสองอย่างผมพูดเตือนผมก่อนเป็นคนแรกแล้วก็เตือนพี่น้องที่ผมรัก ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการตักเตือนแล้วเราไม่ได้ประโยชน์จากมันพี่น้องต้องระวังตัวแล้ว เราใหญ่เกินกว่าที่จะเตือนได้เหรอเราใหญ่เกินนบีเหรอทำไมนบียังยังได้ประโยชน์จากการเตือน ต่อให้เราไม่ได้ทำมันเราก็จะได้ประโยชน์จากการเตือนพี่น้องต่อให้เขาบอกว่าพี่น้องระวังนะอย่านินทากันอย่าใส่ร้ายกันต่อให้เรามั่นใจว่าเราไม่ได้ทำพอมีการเตือนปุ๊บ เราก็จะได้ย้ำว่าเออเราต้องระวังใช่นะมันเป็นเรื่องใหญ่มันเป็นเรื่องหนักอัลลอฮ์เกลียด ได้ประโยชน์ไหม ได้ประโยชน์ เพราะฉะนั้นอย่ารีบคิดว่าฉันเป็นคู่สนทนาเพราะฉะนั้นฉันด่าใครก็ได้ต่อให้มันเป็นเรื่องของฉันฉันก็ด่าได้ฉันไม่เกี่ยวเพราะคู่สนทนานั้นบริสุทธิ์ อันนี้เป็นความเข้าใจที่เลวทรามยิ่ง อย่าลืมนะท่านนบีพวกเราเตือนเองนะพวกเราบอกในกุรอานด้วยครับยาอายุฮันนบียุตตะกิลลาห์นบีเอ๋ยจง สำรวมต่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์เตือนใคร พวกเราเตือนใครพี่น้องพวกเราเตือนนบีนบีฟังไหมนบีเป็นคนแรกที่ฟัง แล้วเราเป็นใครที่จะไม่รับฟังการตักเตือนเราใหญ่มาจากไหนเรารวยมาจากไหนเหรอ หรือคนบางคนเนี่ยก็อวดร่ำอวดรวยเหลือเกินอวดมั่งอวดอวดมีเนี่ยเสื้อผ้าฉันใส่แพงแค่ไหนเนี่ยอาคารที่ฉันสอนมันแพงแค่ไหนเนี่ยเพื่ออะไรมันได้ประโยชน์อะไรมันเป็นประโยชน์อะไรกับอุมมะห์ แล้วได้ประโยชน์จากการตักเตือนอะไรบ้างหรือเปล่า ถ้าไม่ได้ นะ พูดตรงๆครับถ้าเป็นตัวผมถ้ามีใครใครเตือนแล้วผมไม่ฟัง คนที่ไม่ได้ประโยชน์ก็ตัวผมเอง เพราะฉะนั้นพี่น้องครับ จะเป็นต่อให้เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้พิพากษาเป็นใครก็ตามคนใหญ่คนโตมาจากไหนครับการเตือนนั้นมีประโยชน์แล้วมันต้องมีการเตือนกัน โดยเฉพาะคำว่าอิตตะกิลละพี่น้อง ถ้าเราไปอยู่แวดวงผู้รู้นะครับหนึ่งในวรรคที่เราจะได้ยินบ่อยมากเลยก็คือจงสำรวจตนต่ออัลเลาะห์มันเป็นคำครอบจักรวาลมันเป็นคำเตือนที่มัน มันล้ำค่ามากๆเลยจงยำเกรงต่ออัลเลาะห์จงสำรวมตนต่ออัลเลาะห์เพราะเราก็จะคิดได้เราพลาดอะไรไปมั่งอะไรที่เราต้องทำอะไรแล้วเราไม่ได้ทำเราจะได้คิดเยอะแยะครับผม พี่น้องอย่าลืมว่า เราเนี่ย เป็นแค่มนุษย์ปุถุชนธรรมดา ใจเราเนี่ยมันก็สั่งให้ทำแต่ความชั่วถูกไหมครับอินนันนัฟซะละอัมมาระตุนบิสูใจมันก็สั่งให้ทำแต่ความชั่วร้าย ในใจเราก็มีชัยฏอนอีกรอบตัวเราก็มีแต่ชัยฏอน มีทั้งชัยฏอนที่เป็นยินมีทั้งชัยฏอนที่เป็นมนุษย์ ถามว่าแล้วใจเรามันจะรอดเหรอ เรื่องธรรมชาติเลยอีหม่านมีขึ้นมีลงแล้วเราจะพบบางทีเราก็จะลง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 กราฟมีบางทีดิ่งลงมาอย่างเดียวเลยแทบไม่ขึ้นเลย แปลว่าอะไร เราต้องการการเตือน เราจำเป็นจะต้องได้รับการเตือน แล้วเมื่อพวกลอซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าไงครับบอกว่านบีเนี่ยพวกลอก็ต้องเตือนท่านนบีนะ ที่เหลือไม่มีใครรอดแล้ว ไม่มีใครรอดแล้ว เพราะฉะนั้นครับคนที่การเตือนไม่ยังประโยชน์กับเขามีแค่สามกลุ่ม ผู้ไปเสศรัทธาที่ไม่มีทางได้ดีคนโง่หรือมุนาฟิกมีแค่สามกลุ่ม เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่รับการเตือนเลือกเลยว่าพี่น้องจะอยู่ในกลุ่มไหน ในกุรอานพวกเราบอกไงครับซาวานะอะลัยฮิมอะอันซัรตะฮุมอัมลัมตุนซิรฮุมลายุมินูน พวกเราพูดถึงผู้ปฏิเสธศรัทธา มันมันไม่ต่างกันเลยเจ้าจะเตือนเขาหรือเจ้าจะไม่เตือนเขาพวกเขายังไงก็ไม่ศรัทธานี่คือผู้ปฏิเสธศรัทธาที่แบบว่าเป็นศัตรูอย่างชัดเจนที่ดื้อสุดๆแล้ว เช่นเดียวกันครับกับพวกมุนาฟิกอะลากุลูบิมอะกินะตันอยัฟกะฮูวะฟีอาซานิฮิมวะกรอ หรือสุเราะห์กาฟีครับ หัวใจเขาเนี่ยมันถูกปิดถูกกั้นไว้แล้วแล้วหูของเขาเนี่ยมันก็ถูกลั่นดานคุยอะไรไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะในอัลกุรอานครับที่พวกเราพูดครับมีแค่สามกลุ่มนี่แหละที่ไม่รับฟังการตักเตือน คนโง่ผู้ไปศรัทธามุนาฟิกมีสามกลุ่มขอความคุ้มครองจากพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราอย่าได้เป็นหนึ่งในสามกลุ่มนี้เลย แต่ถ้าเป็นคนที่เขาจะรับฟังล่ะพี่น้อง ถ้าเป็นคนที่เขาจะรับฟัง มิมมาอาราฟูมินัลฮักถ้าเกิดเราดูครับเมื่อพระอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดถึงกษัตริย์นาจาชีพูดถึงชาว คริสเตียนยุคสมัยท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เมื่อตอนที่มีการอ่านอายะกุรอานให้เขาฟัง เมื่อตอนที่มุสลิมอพยพไปฮาบาชะห์แล้วเจ้าเมืองก็เรียกมาถามกษัตริย์นาจาชีถามว่ามีอะไรทำไมมาเกิดอะไรขึ้นมีคนบอกว่าคุณพูดไม่ดีกับนบีอีซาเหรอ ซอฮาบะห์ก็ยกอายะกุรอานที่พูดเกี่ยวกับนบีอีซา นบีอีซากับแม่ของเขาทั้งคู่ก็เป็นเพียงมนุษย์ที่ว่าต้องมีการรับประทานอาหารต้องมีการกิน วะอุมฮูซิดดีกแม่ของนบีอีซานั้นก็เป็นผู้ที่มีความซื่อสัตย์ กษัตริย์นาจาชีพอได้ฟังร้องไห้ ร้องไห้ แล้วก็บอกว่านี่แหละคือสัจธรรมที่มาจากพระเจ้า เห็นไหมครับถ้าเกิดหัวใจนะมีความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ต่อให้ไม่ใช่มุสลิมแต่กำเนิดเขาก็พร้อมที่จะยอมรับ เขาก็พร้อมที่จะยอมรับครับผมครับวันนี้ก็น่าจะได้แก่เวลานะครับอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยว ครั้งต่อๆไปนะครับเราก็มาคุยกันต่อเรายังคงอยู่ในอายะที่สิบนะครับผมอินชาอัลลอฮ์ครับซะยัซซักกะรุมัยยักชาก็ขอดุอาจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ทรงสูงส่งผู้ทรงยิ่งใหญ่ผู้ทรงเกรียงไกรผู้ทรงไม่มีพระเจ้าอื่นใด นอกจากพระองค์ผู้ที่ไม่มีบิดาไม่มีบุตรไม่มีผู้ใดเสมอเหมือนพระองค์ขอดุอาจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นให้เราเห็นสิ่งที่ผิด ว่ามันเป็นสิ่งที่ผิด ให้เราได้ออกห่างจากมันได้เราเห็นสิ่งที่ถูกว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกแล้วก็ขอให้เรานั้นรับมันได้ขอให้เราอยู่ในกลุ่มชนที่รับฟังการตักเตือนถ้ามีการเตือนขอให้เราน้อมรับแล้วขอให้เราได้รับประโยชน์จากการตักเตือนแล้วก็ขอให้เรานั้นได้มีโอกาสตักเตือนแก่ผู้อื่นในรูปแบบที่พระองค์รักให้เขา ได้เป็นบุคคลที่อัลลอฮ์รักโดยที่เราเป็นส่วนหนึ่งที่ได้ช่วยในขั้นตอนนี้ขอดุอาจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กุรอานนั้นเป็นแก้วตาดวงใจของเราให้เป็นความชุ่มฉ่ำในหัวใจของเราเป็นทางนำของพวกเราขอดุอาจากพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นอย่าเป็นผู้ที่หลงลืม สิ่งใดที่เราหลงลืมโอ้อัลลอฮ์โปรดช่วยทำให้เราคิดได้สิ่งใดที่เราไม่รู้ขอให้เรารู้สิ่งใดที่เรายังทำไม่ได้ขอให้เราทำมันได้สิ่งใดก็ตามที่เราไม่ควรทำแต่เราไปทำมันยาอัลลอฮ์ขอพระองค์ยกโทษให้กับเราขอให้เราละทิ้งมันขอให้เราได้รับแต่สิ่งที่ดีในดุนยาขอให้เราได้รับแต่สิ่งที่ดีในอาคิเราะห์แล้วก็ขอให้เรารอดพ้นจากการถูกลงโทษไม่ว่าจะในหลุมฝังศพหรือว่าในไฟนรกเพราะแน่นอนผู้ที่ถูกพระองค์ลงโทษนั้นไม่มีความช่วยเหลือใดๆจะมากับประสบกับเขาได้ครับผมก็ขอทักทายกับพี่น้องนะครับที่ทักทายมาพี่น้องที่สลามมานะครับคุณฟารุกนะครับสลามมาจากพัฒนาการ วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณคอดียะห์ให้กำลังใจมาขอบคุณครับคุณอัมพาสลามมาก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ คุณชริยะห์นะครับสลามมาใช้ให้แล้ววะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ญะซากิลลอฮุค็อยรันครับคุณสวัยนะครับสลามมานะครับจากคุณครูอ่าครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณชริยะห์บอกปลายพญากระบี่มืดฝนแต่ชัดเจนมาชาอัลลอฮ์นะครับภาคเหนืออากาศค่อนข้างเย็นนะครับถ้าท่านใดที่จะได้มาจะมาเที่ยวมาอะไรก็ ระวังสุขภาพแล้วก็มีเตรียมเสื้อผ้ามาให้พร้อมด้วยนะครับผมพี่วันนี้สลามมาวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เช่นเดียวกับคุณอาสาดาครับ วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์คุณอาซียะห์ของรั้วนะครับจากเกาะกลางกระบี่ชัดเจนอัลฮัมดุลิลละห์ครับผมคุณรุ่งอรุณนะครับสามวรรคโผล่มาแล้ว เป็นสองวรรคกันนะแต่มาชาอัลลอฮ์ความหมายเหมือนเดิมก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อัลฮัมดุลิลละห์ครับผมคุณรอฮานีนะครับสลามมายะลาชัดเจนวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์อาจารย์คุณบอกเสียงแตกนิดหน่อยครับเรื่องเสียงแตกผมก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีนะครับ จะพยายามหาวิธีอินชาอัลลอฮ์ครับขอบคุณท่านอาจารย์ที่ทักมาคุณอายุบสุไลมานสลามมาวะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับแล้วก็คุณสวัยนะครับซักรุลลอฮ์ก็นัสซักรุลลอฮ์วะตูบิลัยเราขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับผม คุณอายุบสุไลมานอัลฮัมดุลิลละห์มาคุณสวัยก็ขอบคุณ อัลฮัมดุลิลละห์ก็ขอบคุณพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับที่พระอัลลอฮ์ให้ความเมตตา ก็จะซากุมุลลอฮ์คารันเช่นเดียวกันนะครับผม คุณอาซาดาอามีนมาครับพี่วันนี้แล้วก็คุณอาเซียก็อามีนมาก็ขอพระอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบรับ การขอของพวกเราแล้วก็ตอบรับการงานที่ดีของพวกเราขออยู่ในตาชั่งที่ดีงามแล้วขอให้เรานั้นได้กลับไปพบพระองค์ในสภาพบ่าวที่พระองค์รักได้เถิดอามีนครับผม เดี๋ยวเราพักสักครู่ครับแล้วกลับมาคุยกันต่อในช่วงของฟิกมุกอรอนอินชาอัลลอฮ์ครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนะมินกุลิซัมอัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรอัรเราะฮีมซุบฮานะกัลลอฮุมะวะบิฮัมดิกะอัชฮะดูอัลลาอิลาฮะอิลลันตะอัสตัฆฟิรุกะวะอะตูบุอิลัยฮิครับอย่าลืมครับฟะซักกิรอินนะฟะอะติซิกรอซะยัซซักกะรุมัยยักชาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ